วันนี้เราจะออกทริป เดินขึ้นเขาวงพระจันทร์กันนะทุกคน ตอนนี้เราออกจากบ้าน ตอนนี้เราอยู่อยุธยาบ่ายโมง เดี๋ยวดูซิว่าเราจะถึงลพบุรีขึ้นเขาวงพระจันทร์กันกี่โมง แล้วเราจะเดินกัน เริ่มต้นเท่าไหร่ขึ้นเวลาเท่าไหร่ ในระยะทาง 3,790 ขั้นนะทุกคน ทริปนี้เรามีป้าจ้อยไปร่วมทีมอีกหนึ่งคน ป้าสู้ไหม ป้าสู้เปล่า ไหวไหม
ไหว
ไหวนะ เรามา เช็คเรตติ้งอายุกัน <laughs> อันนี้ ปีนี้เป็นปีที่3ที่เราขึ้นเขาวงพระจันทร์ ปีนี้เรามีป้าจ้อยไปร่วมทีมด้วย
จอยครั้งแรกครั้งแรก
ป้าจ้อยครั้งแรก โอเค ตอนนี้บ่ายโมงละ เราถึงระหว่างอยุธยากับอ่างทอง แล้วเดี๋ยวถึงลพบุรีเราจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ไปชมกันนะคะ
ใส่จะไปไม่ถึงคงจะ
ตอนนี้เราก็ถึงเขาวงพระจันทร์แล้วนะทุกคน
เฮ้ยรถเยอะมาก
2 โมงบ่าย2 โมงครึ่งพอดี
รถเยอะมาก
ตอนนี้เราถึงละ
ไปคนขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อน
คนขึ้นเยอะอึดอัด
แล้วเราจะ เดินขึ้น ตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่ง
ทางมันแคบอ่ะ
ทางมันก็ต้องเดินตามกันนะแต่ว่า
จะจอดแถบนู้นก็ได้ยังโล่งอยู่
ไอ้นั่นน่ะแต่ว่าไอ้ ช็อกโกแลตกับชาไทย
เติมพลังเติมพลังคุณอำนาจเติมพลังด้วยไอศกรีม
ไอติมป่ะ
ไม่เอา
เอาไม่เอาไปเลยล่วงหน้าไปเลย
ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนบ่าย2 โมงครึ่งอุ้ยร้อนมากทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงจุดเริ่ม อันนี้เราแค่เดิน ไปก่อน อันนี้คือป้าจ้อย ป้าจ้อยเป็นไงบ้าง เห็นแล้วเป็นไง ยังไหวอยู่ ตอนนี้ยังไหวอยู่ ป้ายังสู้อยู่ ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้เริ่ม ทุกคนเพิ่งจะเดินเข้า ไปแล้ว คุณอำนาจนำหน้าไปแล้ว ทางเข้าเนี่ยทางเข้า ไป เริ่ม แต่เริ่มยังไม่ใช่เริ่มขั้นที่1นะ ยังเข้าไปอีก นี่ ผู้พิชิต 3,790 ขั้นไปแล้ว ป้าจ้อย ป้าจ้อยสู้สู้ ป้าจ้อยสู้ตาย <laughs> นี่ ป้าจ้อยต้องไปให้ถึงนะป้านะ ไม่งั้นป้าเสียชื่อเสียงหมดเลยนะ เดี๋ยวดูหน้าตาผู้พิชิต 3,790 ขั้น อันนี้คือสภาพตอนขึ้นนะทุกคน แต่ยังยิ้มแฉ่งกันอยู่ เดี๋ยวตอนลงนะเป็นสภาพไหน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะ ทุก อันนี้คือสภาพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ย
นะ
ขออนุญาตนะคะ
สุดเลยครับ
ใช้เวลา
โอ้
น่าจะสักประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3อะครับ
ตีละสามเนาะ
ครับ
แล้วก็ลงอีกสาม
ยิ้มไม่ออก
ครับแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว
พี่นวดยาไหมมียาเอาไหมให้พี่เดี๋ยวให้เอาละ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นกันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เดินขึ้น นับขั้นนะคะเดินขึ้น ใกล้ๆ
เหมือนไม่ไกลเลย
เออ
ใกล้ๆอย่าไปคิดว่าไกล
มองดูเหมือน อยู่ตรงเนี้ย
ไกลไหม
เออเนี่ย
เนี่ยไม้เท้าป้าจ้อย เนี่ยไม้เท้า
จะทำอะไรอ่ะ
ไว้ถือ ตัวช่วยเลยเนี่ยไม้เท่าไหร่ลูก
40ค่ะสามด้ามร้อยค่ะ
ถ้าขูดยาวขนาดนี้เป่ากัน
เอากี่ขั้นลูกวันนี้เอากี่ขั้น
307 3,790ค่ะ
โอเคแล้วเราเจอกันข้างบนนะลูกนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราแยกย้ายกันเดิน เดี๋ยวเราจะเจอกันไหมป้าเสื้อดำหนูเสื้อชมพูนะลูก โอเคค่ะ เดินมาจนแบบว่า ได้เหนื่อยแล้วทุกคนแต่ยังไม่ได้เลขหนึ่งนะคะจะบอกให้ ยังใช่ไหมคะ
เดินขาต่อยกัน
ไปซื้อผ้าแดงครับ
แต่มันก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ย แม้ท่านนับมันก็ได้500ขั้นแล้วนะใช่ไหมเด็ก
โอ้ยยังไม่ได้หนึ่ง
ๆยังไม่ได้หนึ่ง ป้าโถ
มันพิสูจน์รักเลยเนาะ
เหมือนเราโดนโกงเลย <laughs> ไว้ตามหาสามีเจอแล้วเว้ย
เอาปลาจอยอ่ะ
ป้าจ้อยไปแล้วขึ้นไปแล้ว นู่นขึ้นไปแล้วเสื้อเขียวๆเนาะ
จอยเอานี่ไหม ได้เอาเปล่าเอาเปล่า
เห็นเลขหนึ่งแล้วเราเริ่มต้นตรงนี้เลยขั้นที่หนึ่ง เอาละ ได้ละขั้นที่หนึ่งจ้ะทุกคนไปเดิน วายวาย ขั้นที่เท่าไหร่ละคะ ถึงที่เท่าไหร่ละ
2,500แล้ว
ก็นี่เขาบอกอะไรเนี่ย
ก่อนมาข้าคือผู้พิชิต
จอยเป็นไงบ้าง
มาถึงแค่500ขั้นเหรอผู้ชิตเราซะแล้ว
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
นี่เขาเขียนว่า
นี่500แล้วเว้ย เฮ้ย คุณอำนาจ พิชิต500ขั้น เนี่ย500ขั้นทำเป็นดีใจโถ เด็กๆต้องไปอีก
ร้อนร้อนครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ไปกี่ขั้นคะนี่
ก็ขึ้นไปบนสุดยอดอ่ะ
ล้อโหสุดยอดเลย3,790ขั้นนะคะนี่ทุกคนตัวอย่างพี่เขาเลย โอ้โหเยี่ยมเลยหน้าตาพี่เขาไม่อิดโรยเลยยิ้มแฉ่งเลย เนาะโอ้แสดงว่าสุขภาพพี่เขาแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
ครับพอได้ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวหนูต้องทำให้ได้อย่างพี่นะ
เออครับ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับสู้ๆครับ
ค่ะ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยเนาะใครไม่เหนื่อยก็บ้าแล้ว ก็เหนื่อยทุกคนแหละ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้มาถึงกี่ขั้นละ คุณป้าคะ
500 ละ500อะ500กว่า500กว่าแล้ว500กว่าแล้วเหลืออีก3,000
3,200
3,700เลย
3,700 เรามา 500
มันมีเศษ 9 9 90หรือ 900
ดูสภาพดูสภาพ
ร้อนร้อน ไหวแต่มันร้อน
เฮ้ย
ร้อนร้อน
ร้อนใช่ไหมแต่ยังไหวอยู่นะโอเค
ไหวไหวยังไหวอยู่
เดี๋ยว 3,790 ขั้นต้องอยู่ให้ทำคลิปนะ
ใช่ ยังไม่ได้1,000เลย
ถอนตัวเมื่อไหร่โดนแบนปรับด้วยนะ
ยัง
โอเคนะโอเค
โอเค พันแล้ว1,000แล้วจ้า
รอดไหม
รอด
ยังรอด
รอด
รอดอยู่เหรอ
รอด
เออ ไปรอดก็ไป ป้าจ้อยเขาเก่งนะน่ะนู้นเดินไปถึงนู่นแหละ เออ นะ แต่ตุ๊กเรามองไม่เห็นละไม่รู้ตุ๊กไปถึงไหน ป้าจ้อยอยู่นู่นละเราเดินตามหลังมอจะถ่ายคลิป หนักไหมครับหนุ่ม ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เนาะแต่โอ้โหดูดิ
ฮะ
เหงื่อหยดติ๋งๆเลย
น้ำแข็งเลยนะ
ของตัวเอง
โอ้
ร้านอ่ะ อืม
มืออาชีพไหมเนี่ยสไลด์อ่ะ
ตอนนี้เราก็รอดมาถึงพันกว่าแล้วนะทุกคน พักกินน้ำแดงก่อน น้ำแดงโซดา น้ำแดงโซดากินแล้วชื่นใจมีแรงเดี๋ยวเดินต่อ นะ พร้อมแล้วก็ไป ตอนนี้เราก็มาถึงจุด พักอีกหนึ่งจุดแล้วนะทุกคน ตอนนี้ 1,500แล้วจ้า นี่ 1,500อยู่ข้างหน้า เราถึง 1,500แล้ว 2,000แล้วทุกคน ถึง 2,000แต่ก็ยังยิ้มได้ อ่ะ แล้วเราจะไปต่ออีก ตอนนี้ อำนาจกับป้าจ้อยขึ้นไปหมดละเหลือเจ๊ตู่อยู่ โอเค เอา พัก ตอนนี้พัก อยู่ที่ 2,000 ขั้น หน่อยๆละทุกคน เดี๋ยวค่อยดูป้าจ้อยตอน 3,790 ขั้น ยิ้มแฉ่ง
สั่น
เออ อย่างน้อยป้าก็ได้คลิปไปอวดเพื่อนๆว่ามึงว่ากูไม่ไหวเหรอ ป้าก็บอกเขานี่มึงดูกูเออ ไหว ไหวไหม
ไหวไหว
เออ
ไป
เออ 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 ป้าไม่ไหวก็คานสี่ขาได้นะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
เอ้ามีด้วย มีลิงด้วย อุ้ย ป้าจ้อย 2,500แล้ว ป้าจ้อยรอดตายแล้ว พุทโธยัง พุทโธยัง พุทโธ ฮัลโหลคนข้างล่าง คนข้างล่าง คนข้างล่างสบายดีไหม ป้าจ้อยไหวเปล่า เอาไหวอยู่เอาไหวอยู่ไหวอยู่ เออ เห็นไหม มาแล้วตามมาติดติด ป้าเป็นยังไงบ้าง ป้าสบายดีอยู่ไหม โอ้โห ยิ่งสูงยิ่งชัน เฮ้ย ทำเป็นเล่น 3,000 แล้วจ้า 3,000 แล้วทุกคน
3 ล้าน3 ล้าน
นิดเดียว เดี๋ยวจะถึงยอดละ ตามมาทันแล้วเว้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงป้าจ้อยรอดแล้ว
ไปเรื่อยๆอย่าฝืน
ตอนนี้เราเกือบถึงยอดแล้วนะทุกคน
ถ้าแดดไม่ร้อนก็พักกลางทางได้กลางทางแดดมันร้อน
ตอนนี้เราถึงมากกว่า 3,000 ขั้นแล้วเนาะ ป้าจ้อยอย่าดูถูก อย่าดูถูกคนอายุ58เอ็ดดี้ วันนี้ เป็นไงเป็นไง พักอีกนิดนึงเหลืออีก2 สถานีก็ถึงยอดเขาวงพระจันทร์แล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างคะคุณอำนาจ
รอด
ปวดขาไหม
สบาย
ปวดขาป่ะ
รอดสบาย
สบายใช่ไหม กลับไปไม่ร้องปวดขานะ
มีจะเหลือแล้ว
ไง
ปวดอยู่แล้วล่ะ
นี่คาดว่าอีกประมาณชั่วโมงนึงเราก็ถึงไหมชั่วโมงนึงป่ะ
20
ไม่เกินชั่วโมง
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่12
ฮะ
12
เห็นไฟ
ป้าจ้อยสำเร็จแล้วนู่นเห็นประตูวัดแล้วนู่น
กลับไปพรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวใช่เลย
นู่น <laughs> เป็นยังไงกันบ้าง คนอื่นเขาก็สบายดีมีเราเป็นลมอยู่คนเดียว
โอ้จะถึงแล้วเหรอ
เออ
ไก่จังเลย
ไง
จะไปไกลอีกนิดหน่อย
เออ <laughs> เออ คนสบายดีเขาบอกใกล้สิ เราอ้วกไปแล้วหนึ่งอ้วกเป็นลม ไปละตอนนี้ป้าจ้อยกับคุณอำนาจขึ้นแล้ว แม่ สำเร็จจนได้ ถึงยอด 3,790 ขั้นแล้วนะจ๊ะทุกคนเห็นประตูวัดแล้ว เล่นซะเป็นลมเป็นแรงไปเลยเรา
โอ้ยเอ้ยน้อย ไม่รับป้าด้วย
แหมเห็นอย่างเงี้ยไม่เดี้ยงนะน่ะพี่อุ้ย คนเดี้ยงนะคือแม่ป้าจ้อยเขาไม่เป็นไรเลย
รับป้าด้วยรับป้าด้วย
น่ะถึงยอดแล้วน่ะ เกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว เออเป็นยังไงกันบ้าง ป้าจ้อย ถึงประตูสวรรค์แล้วเหรอ เนี่ยประตูเข้าสวรรค์นั่นน่ะ เฮ้ย ขึ้นสวรรค์แล้วเว้ย อันนี้เหมือนประตูสวรรค์เลยเนาะ ถึงแล้วถึงแล้ว สำเร็จแล้ว นี่ เอา ยกมือหน่อย ยกมือให้หน่อยโอ้เย้สำเร็จแล้ว เป็นอันว่าตอนนี้เราก็ถึงยอด 3,790 ขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ ว่าไปถึงเรียบร้อยมีหลักฐาน แค่นี้พอ เพราะว่าคิวถ่ายรูปมันไม่ว่างเนาะเราแค่นี้พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สามารถร่วมบุญได้ด้วยการทำบุญบูชาข้าวสาร ด้วยการทำบุญบูชาข้าวสารนำข้าวสารเข้าไปกล่าวคำถวาย ให้กับพระอาจารย์ท่านได้เลยจ้ะ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมบุญ
ตอนนี้เราก็ได้ผูกผ้าแดงแล้วทุกคน เราผูกผ้าแดงบนยอดเขาเลย 3,790 ขั้น เราไม่ได้ผูกข้างล่างนะเราผูกบนยอดเขานะทุกคน นี่
ในการจัดตั้งโรงครัวโรงทานนะก็สามารถร่วมบุญได้ ด้วยการทำบุญบูชาข้าวไว้ด้านบนได้เลยนะโยมนะ
ผูกผ้าแดงแล้วเหรอ
ส่วนวัตถุมงคลในพานนั้น
ผูกแล้ว อ้าวไม่รอผูกพร้อมกัน
ส่วนวัตถุมงคลในพานก็นำกลับไปในบ้านกลับไปบ้านนะโยมนะ
สงสัยชาติหน้าจะไม่อยากเจอกันแล้วมั้งเนี่ยเล่นหนีผูกผ้าแดงก่อนเลย
แล้วก็ส่วนพานนั้นก็นำกลับมาไว้ณจุดที่โยมได้ พระพุทธองค์ทรงบวชให้ แบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา
เรียบร้อยแล้ว
ก็ มีการแสดงธรรมนะโยมนะถือว่าเป็นการ
ไหว้พระเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ร้อยแล
แสดงธรรมค้
สบาย
ว
รั้งยิ่งใหญ่
แล้วสิ
อ้าว
หลังจากที่พระพุทธองค์นั้นได้
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยว
ตรัสรู้
ไปกินข้าวต้มกัน
มาเป็นระยะเวลา9 เดือน
อันนี้ก็คือจุดผูกผ้าแดงนะทุกคนเราก็ผูกผ้ากันเรียบร้อยแล้ว
ได้แสดงธรรม โอวาทปาติโมกข์
นี่ ตอนนี้เราก็มากินข้าวต้ม ข้าวต้มอร่อยที่สุดในโลก เขาบอกว่าข้าวต้มเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก ต้องกิน นี่มาแล้วต้องกิน มีแม่ครัว การกินข้าวต้มบนยอดเขาวงพระจันทร์ อร่อยไหมป้า
อร่อย
ใจ
3,000
อืม
อร่อยบ้านเราไม่มีนะ
ลงไปดวงจันทร์มีแต่คนบอกข้าวต้มอร่อย ตอนนี้เราจะลงอีกทางหนึ่งนะทุกคนไม่ใช่ทางขึ้นนะทางนี้มันจะ ไปอีกทางหนึ่ง อันนี้จะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งเลย นะเขามีบันไดให้ลงดีๆไม่เอาเนี่ยมาลงทางนี้เขาว่าสบายกว่าตรงโน้นว่างั้นเพราะทางโน้นมันชัน อันนี้ก็ลงแบบเดินป่าเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเราอยู่คนเดียวแล้วเดินป่า สามีกับป้าจ้อยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ มันจะขัดจะเข้านิดๆ เจอคนแล้ว <laughs> ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง <laughs> เออ
สุดไม่สุดแล้ว
ใช่จะถึงแล้วค่ะพี่ นิดเดียว จะสาธิตวิธีลงนะทุกคน จะถอยหลังลง เหมือนเดินหน้าแล้ว มันปวดหัวเข่าเราจะถอยหลังลงนะทุกคน นี่เราถอยหลังลงน้องๆเขาก็ขึ้นไปเราก็ถอยหลังลง ถอยหลังถอยหลังมือกำให้แน่น ว้าวอะไรมา หาบ นี่ตอนลง เราก็ชิวๆได้แล้วเพราะเราเหนื่อยมาแล้ว เราเหนื่อยมาแล้วตอนลงเราก็ชิวๆสามีกับคุณป้าเดินไปแล้วถึงไหนก็ไม่รู้ ต่อให้ถึงรถก่อนเขาก็ต้องรอเรา
ป้าลงแล้วเหรอครับ
ลงแล้วลูกโอ้โห
เอาขึ้นไปถึง
จะมาดูถูกกันเด้อเห็นไหมเห็นไหมจนแล้ว ลุงก็ไปถึงไหนแล้วป้ามัวแต่ถ่ายคลิป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นขึ้นพร้อมกันเนี่ยลงแล้ว อันนี้เขาลงกันแล้วเนี่ย
เออ
คนลงก็ลงคนขึ้นก็ขึ้น
ได้ไปแล้วนะ
พักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเติมพลัง
ตอนเช้ามีคนขึ้นไหมเพื่อ 6 โมงเช้าเงี้ย
อันนี้ขาลง
ยัน3-4 โมงเช้าครับ
แต่ถ้าบ่ายๆแล้วไม่มีแล้วห่างๆแล้วร้อน วันนี้โดนแดดเผาหลังซะแย่เลย
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่คือสภาพตอนลง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคุณโยมเนาะ
สภาพตอนลงเป็นไงบ้างปกติเปล่า
ตามกำลังศรัทธาจ้า วันนี้เป็นวันพระใหญ่เลยคุณโยมเนาะ
ปกติไหม ปวดแข้งปวดขาไหมป้า
วันมาฆบูชา
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมโอเค
วันนี้กองเชิญชวนละนะ
สภาพตอนลงกับตอนขึ้น
หลวงพ่อข้างกลางนะคุณโยมเนาะ
ก็ยังปกติ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ขอโมทนาสาธุกับโยม
ตอนนี้เราจะกลับรถกันแล้วนะคะทุกคนแล้วจบทริป
จ้า
เดินขึ้นเขาวงพระจันทร์กันแล้ว 3,790 ขั้น ก็เป็นอันว่าเราลงถึงข้างล่าง ตอนนี้2 ทุ่ม 2 ทุ่มพอดี เราลงจากข้างบน2 ทุ่มเนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินตลาดเพื่อที่จะ เดินช้อปปิ้งซื้อของอะไรเล็กๆน้อยๆ
ขาวดำรวม
สองถุงนั่นแหละนี่นะ
นี่
แดงๆนี่แหละ
ครับแดงมันเน่าไว
เดี๋ยวเจ๊กินอันแดงก่อน แน่
ดำๆนะอะไร
ลูกชอบลูกชอบ ของฝากลูก อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนของเขาวงพระจันทร์ที่เราขึ้นไปนู่นบนยอดนะ อันนี้พระองค์ใหญ่ กินอะไรคุณอำนาจ มากินอะไรเนี่ย ฮะ กินอะไรถามเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย กินอะไร
หอย
หอยอะไร ฮะ กินหอยอะไร <laughs> เฮ้ยตอบสิหอยอะไรคะคุณกินหอยอะไรนะ แล้วไป
ตอนนี้ลงถึงแล้วแต่หาอะไรกินอยู่
กินหอยทอด
ฮัลโหล สัญญาณไม่ดี
<laughs>